ครับ ในฐานะของ ชาวบ้านตำบลวังทองนะครับ โดยเฉพาะหมู่ 5 บ้านหนองเสือตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก รู้สึก ขอขอบคุณ ทางผู้บัญชาการ ค่ายบรมไตรโลกนาถโดยท่านทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์
เป็นห่วงตัวละหลายหมื่นอาจจะหายได้
ตู้ ตะกร้าปันสุขนะครับ มาแจกให้กับลูกบ้านที่ประสบภัย แล้วก็ยากจนผู้ป่วยติดเตียง โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงของโรคโควิด บางบ้านไม่ได้ทำงาน บางบ้านไม่ได้ออกไปไหน ก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านผบ.ท่านทวีศักดิ์มาช่วย แบ่งเบาภาระแบ่งเบาความทุกข์นะครับ ของที่ได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยพยุงการเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็น ผู้ยากไร้หรือ ผู้ป่วยติดเตียง ก็ต้องขอขอบคุณทางท่าน ทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ แล้วก็ผบ.ค่ายบรมไตรโลกนาถแล้วก็ทางทหารทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ